สวัสดีครับ พบกับช่องพระแท้ไม่รู้ที่ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ สแกน QR code ได้เลยนะครับ ติดต่อเบอร์ 0981282749 หรือสแกน QR code แอดไลน์นะครับ สนใจองค์ไหนสามารถแคปรูปส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ เริ่มต้นองค์แรกนะครับ
ความขัดแย้งและในประชาธิปไตยที่ผ่านมาจากการแข่งขันของผู้อพยพจำนวนมาก
พระสมเด็จนะครับ
อดีตประธานาธิบดี โดยได้เกิดความสำคัญระหว่างประเทศกับสหรัฐอเมริกา โดยมุ่งเน้นในด้านการค้าการลงทุน และการพัฒนาทางเศรษฐกิจเป็นสำคัญ ประเทศไทยระลึกถึงการ
เนื้อเก่าเลยครับ ขึ้นมันขึ้นอะไรเลยนะครับ มีแตกลายงาครับ
ในปี 2549
ด้านข้างด้านหลัง
ที่แสดงตัวดังกล่าว
หูชัดๆนะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ
ว่าไทยก็จะ
หัวเข่าฐานติดชัดนะครับ
สำเร็จ
หูติดชัดมีคราบนะครับ
และห่วงใย
ฐานแซมวัดบางขุนพรหมนะครับ
ที่ความหวังและการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง
ครับ
ผู้คนทั้งหลาย ทั้งในสหรัฐอเมริกา
องค์นี้คิด 350 พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ
ข้าพเจ้าและพระราชินีขอร่วมไว้อาลัยแก่ประชาชนของสหรัฐอเมริกา จากการสูญเสีย
องค์นี้เป็น พระสมเด็จวัดเกตชโยพิมพ์ปกโพนะครับ
ปวงชนชาวไทย
ครับหูชัดเจนนะครับ ฐานล่องชัด
ประธานาธิบดีคาร์เตอร์
มีแตกลายงานะครับ
สหรัฐอเมริกาในการสูญเสีย
ด้านหลังมีลายนิ้วมือนะครับ ให้เห็นอยู่
พระ
เนื้อผงครับ
วชิราลงกรณ
ลึกมีมิตินะครับ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปประจำ
องค์นี้คิด 350 พร้อมส่งนะครับ
สมเด็จพระศรีวิสัชนาจารย์
รายการต่อไปครับ สนใจองค์ไหนสามารถแคปรูป ส่งผ่านมาทางไลน์ได้เลยนะครับ สามารถแอดไลน์ตาม QR code ที่ให้ไว้นะครับ องค์นี้เป็นพระกิ่งนะครับ เนื้อสำริดเงินนะครับ เพราะมันออกสีขาวๆ จะคล้ายๆเนื้อเงิน แต่ว่า เห็นเขาชอบเรียกว่าเนื้อสำริดเงินกันนะครับ
พลตรีของนายใหญ่สำราญช้อยในนราธิวาส
นี่ครับ
ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
มีจานด้านล่างนะครับ เห็น นิดๆอยู่
เกล้าโปรดกระหม่อมให้ทรงดำรง
แต่ไม่ทราบที่นะครับ
และปฏิบัติหน้าที่
องค์นี้คิด 550 พร้อมส่งนะครับรายการต่อไปนะครับ
ใช้เรื่องพระวิทยาความจงรักภักดีมาโดยตลอด นั่งครอบครัวสมรสกับมาติ
องค์นี้เป็นพระ
กองกลาง
สมเด็จพิมพ์3ชั้นนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ แช่น้ำมนต์หลวงปู่โต๊ะนะครับ
เพื่อสำนึก
พิมพ์
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวร
ผมจำพิมพ์ไม่ได้ละแต่ว่าเป็นแช่น้ำมนต์หลวงปู่โต๊ะครับ
ราชราตรีจะเสด็จพระราชดำเนิน
นี้ก็
สาธารณรัฐสิงคโปร์
เพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับ แต่ว่าแบ่งแยกเอามาลงนะครับ
168
องค์นี้คิด350พร้อมส่งนะครับรายการต่อไปครับ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม
เป็นพระสมเด็จเนื้อดินนะครับ
ร่วมพิธีเปิดการประชุมสุดยอด
หลวงพ่อกลวยนะครับ
ประจำปี
หลวงพ่อกลวยวัดโคสิตาราม
ที่พรณสิงคโปร์
หลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะครับ เนื้อดินผสมผงดูตรงถาดนะครับมีรอย
รัฐมนตรีอาวุโสและรัฐมนตรีประสานงานด้านความมั่นคงแห่งชาติ
มวลสารที่หลุดไปนะครับ
และดร.วิเวียน บาลาคริสนัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐสิงคโปร์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบิน
องค์นี้คิด350พร้อมส่งนะครับ
เที่ยวบิน
รายการต่อไปครับ
409 เสด็จพระราช
เป็น
จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
พระงบน้ำอ้อยนะครับ
ในวันจันทร์ที่ 6 มกราคม
งบน้ำอ้อยวัด เจ้าเจ็ดนะครับอยุธยานะครับ
และจะ
เนื้อนี่
บริษัทการบินไทยจำกัด
สุดยอดเลยนะครับ
เที่ยวบินที่ TG408
ยุคใกล้เคียงนะครับ ยุคเก่านะครับก่อนปี 2500 นะครับ
ในวันพุธที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2568 เวลา 20 นาฬิกา
เล่นหากันเป็น แพงเหมือนกันนะครับถ้าคนมีช่องทางนะครับ
วังพระราชวัง
นี้คิด300พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ
องคมนตรีทรงสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัด
พระขุนแผน
ตามการดำเนินงาน
ขี่หงพายนะครับ
ผู้สูง
เนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกลวยนะครับ
วันนี้ที่กรม
ผิวหิ่งเลยครับมีฝุ่นแป้งติดนะครับ
นายแพทย์สุทินพระบรมราชินีนาถทิพยอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานคณะกรรมการติดตามและ
ครับ แสงจะจ้าไปหน่อย
พระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยเลขาธิการกตร
ผมชัดลึกนะครับ
พระบรม
ครับ
และคณะอนุกรรมการเชิญสิ่งของพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้อยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ประชาชน
องค์นี้คิด350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ
พระราชทานแก่เด็กในโครงการสถานีพัฒนาการเกษตร
เป็น หลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ
ที่ศูนย์ราชกิจ
แต่ว่าไม่ทราบรุ่นนะครับว่าเป็นรุ่นไหน
พร้อมเชิญสิ่งพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคมอบแก่
ผิวหิ่งเลยครับ
และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทั้งสองโครงการรวมทั้งตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งปฏิบัติหน้าที่ที่ฐานปฏิบัติการ
ตาชัดเส้นผมชัดเลยนะครับ
บ้านนาขวางและบ้านนาทุ่ง รวม 650 ผืน โครงการ
องค์นี้คิด400พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ
พระบรมราช
พระปิดตาเนื้อผงนะครับ
ให้เป็นอาชีพการเกษตรตามหลักวิชาการสมัยใหม่ ลดการมีรายได้เลื่อนลอย
เป็นผงคุกลักนะครับ มันจะออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยครับ
ยั่งยืนถึงความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้ที่ถูก
ซูมใกล้ๆเนื้อนะครับ จะได้เห็นเนื้อ เพื่อนๆจะได้เห็นเนื้อกันนะครับ
ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ให้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่มี
แต่ว่าเป็นพิมพ์ของที่ไหนนี่ พิมพ์ทรงคล้ายๆหลวงปู่ยิ้มนะครับ
ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินงาน
แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่า
การ
ใช่หลวงปู่ยิ้มหรือเปล่า
ปลูกพืชเชิงเดี่ยว ปัจจุบันเป็นผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการป่าไม้พืชผักถั่วเด่น
องค์นี้คิด350พร้อมส่งนะครับ
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วม
รายการต่อไปนะครับ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ
เป็นพระสมเด็จวัดพับนะครับ
วันที่ 8 มกราคม 2568
นี่มีร่องรอยของมวลสารนะครับ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมงานถวาย
ครับ มีรอยมวลสารเก่าที่หลุดไปนะครับ
หน่วยราชการของพระองค์ www.royalarchive.th ระหว่างวันที่ 7 ถึง 9 มกราคม
พิมพ์สมาธิครับ
และขอเชิญชวนประชาชนร่วมชมรมอริยทรัพย์ของการพบ
คิด350พร้อมส่งนะครับ เนื้อเก่ามากเลยครับ
เป็นความทรงจำ
รายการต่อไปนะครับ
ที่ถวายเป็นพระกุศล
พัดรอดนะครับ
คล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา วันที่ 8
พัดรอด
2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิทะเบียนบุญ บันทึกเวลาการทำสมาธิ
เนื้อเก่ามากครับ
ตั้งแต่วันที่ 7 มกราคม เวลา 8 นาฬิกา ถึงวันที่ 9 มกราคม 2568 เวลา 8 นาฬิกา ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้
องค์นี้คิด350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปเลยนะครับ
สภาอริยราชสำนักแล้วนะคะ
วันนี้มาแบบไม่เยอะแล้วก็ไม่รวดเร็วหน่อยครับ รายการนี้เป็นพระปิดตาลงรักนะครับ เป็นเนื้อผง ไม่แน่ใจว่าเป็น ผงอะไรนะครับ แต่ว่าลงรักมาครับ ยันลึกๆนะครับ หลังเรียบนะครับ มีลายนิ้วมือครับ คิด350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาจิ๋วนะครับ หลังยันนะครับ แต่ไม่รู้ว่ายันอะไรนะครับ นะครับ องค์เล็กนะครับ รู้ที่บ้างไม่รู้ที่บ้างนะครับ องค์นี้คิด300พร้อมส่งนะครับ ก็เพื่อนๆสนใจองค์ไหนก็ สามารถ ติดต่อช่องทางที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0981282749 ครับ หรือว่าแอดไลน์ ตาม QR code ที่ให้ไว้ด้าน บนเลยนะครับ สามารถติดต่อได้เลยครับ ไงก็รบกวนเพื่อนๆถ้าสนใจก็ กดแชร์ได้เลยนะครับ กดแชร์กดติดตามได้เลยครับ ฝากช่อง พระแท้ไม่รู้ที่ด้วยนะครับ บางทีก็ติดเหมามานะครับ รู้ที่บ้างไม่รู้ที่บ้างนะครับ วันนี้ แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ